แรงเยอะนะเนี่ย
เราจะมาถ่ายวิดีโอ
ไม่ใครมา ไป เอ้าอเล็กไปไหนอ่ะ
เอาของมาส่งครับ
อ๋อ
ถูกให้ด้วยปิดตัวเล็กด้วย
อะไรเอาอะไรมา
วันนี้ไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรมานะ
ส่งจากไหนดูดินะ อยู่หน้าบ้านเหรอ
ซีต้าเจอซี่คืออะไร
ที่ไหน
อะไร
ที่ไหน มาจากที่ไหน
ซีต้าเจอซี่
มาจากจังหวัดอะไร
โจมาดูนี่อะไรมา
ผู้ส่ง ไหนนะ ผู้ส่ง เมืองลำ
พูน
พูนเอ้าเสื้อชินโจนี่
เอ้าชินโจ
เปิดดูเอ้าเสื้อเราไม่ได้ทำที่เชียงใหม่เหรอ
ไม่ได้แชมป์เชียงใหม่
เอานี่มาแกะเลยชินโจมาเราจะมาดูเสื้อของเราว่าเป็นอย่างไร
นี่เดี๋ยวหนูจะใช้พลังของหนูแกะเลย
ยกไปตรงนู้นดีกว่ายกไปนู้น มายกไปนู้น
นะ
เฮ้ยเสื้อมาแล้ว
นี่เดี๋ยวเราจะมาเปิดเสื้อดูกัน
เอากรีดแล้วมาเดี๋ยวกรีดให้กรีด เอา
โอเค
โดนเสื้ออีกแล้วปะนี่
สั่งมากี่ตัวครับเนี่ย น่าจะเยอะเนี่ยหนักหนักน่าดูเนี่ยหลายโลเลย
วางล่างไหม วางล่างดีกว่า
เฮ้ยสวยมาก
วางล่าง
ว้าว
มันอยู่ไม่ช่วยป้ายกเลยมันอยู่
เอา
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
นอนเลยได้ไงอ่ะ
นอนแล้วก็โปรยเลยอะโปรยเลย
โอ้
โอเค
ไหน
โอ้สวยมาก
ดูดิ
ดูดิ
เอาของเอาเสื้อโจใส่ก่อนดิของโจอ่ะ
อันนี้เรา
เบอร์อะไร
จะอ่าน S S
เบอร์โจใส่เหรออยู่ไหน
เบอร์โจเบอร์โจ S S
นี่ของ XL
เอา
เฮ้ย
ยังไม่มอบเลย
เอามีชื่อกับเขาด้วยเหรอ
มีชื่อ
มีชื่อกับเขาได้ด้วยเหรอ มี
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้อง มีชื่อกับเขาด้วยเหรอ
นี่ S S โจตัวนี้นี่ ตัวนี้ของหนู S S
เฮ้ย อันนี้เขาไม่ได้แพ็คมาให้เลยเหรอของแบบของเจ้าของอะนะเขาก็จะเอามาเป็นตัวอย่าง
ไม่เก๋แล้วนะ
เขาก็เลยจะเอามาเป็นตัวอย่างนะ คือ อันเนี้ยแล้วหนูจะเขียนลายเซ็นไว้ด้วยนะ คือตัวของหนู
เออมันน่าจะมีลายเซ็น
แล้วพอแข่งเสร็จนะแล้วหนูก็โยนเสื้อแบบพี่โบ๊ทหยอกหยอก
เดี๋ยวน้ำปากกามาแล้วเซ็นให้อเล็กเลยเซ็นคอปกอ่ะ
แมนยูมีชื่อไหมมีแมนยูมีชื่อแล้ว
มี
มีเหรอ
มีส่วนร่วมป่ะ
เอ้า
ผลักดันให้ชินโจนี่พี่เลี้ยงนะนี่ไม่มีได้ยังไงเนี่ยโอ้พี่เลี้ยงขอบสนาม
ใช่เหรอ มีเหรอ เคยไปสนามไหนบ้างอะ
สนามไหน
เรา
สนามอะไร
นครปฐม
โอ้
แล้วก็ ระยอง
ระยองพูดดิ
ระยอง
ระยอง
ระมีอะไรบ้าง
ระยองระนองระยา
ไหนดูดิใส่ดิเอาโชว์ดิ
แล้วก็พัทยา
โชว์หน่อยชินโจ
เออ
โอ้
พัทยา
ลุกขึ้นดูโอ้โ
สวยสวยสวยอ่ะ
ไหน
ห
สวยมาก
โอ้มีอะไรมั่งอันนี้อะไรอันนี้อะไร
นะ
ราชาหล่อเทพ
อะ
ไหนไหน
ดูดิ อันนี้
Number one of Thailand ครับ
ไหนมาอ่านว่าไงบ้าง
เอ้ยชินโจ YouTube
มีอะไรมั่ง
นี่อะไรได้แชมป์ใช่ไหมเนี่ยเสื้อแชมป์ใช่ป่ะ
ชินโจมอเตอร์คอร์ส
ชินโจ Extreme Thailand
FMSCT
โจ
โอ้ย
2020
ไทย
แชมป์
MX
แลนด์
ประเทศไทยด้วย
ชินโจ Extreme ไทยแลนด์
หมุนหมุนหมุนชินโจหมุนหมุนรอบเลย
นี่ดูข้างๆนะ
ข้างหลังมีอะไรข้างหลัง
YouTube ชินโจ
ไทยแลนด์นะ
ข้างหลังว่าไง
โอ
Extreme ไทยแล้นด์
ใครอ่านว่าไง
ไทยแลนด์กับ Area 17
แชมเปี้ยน
สวยมาก
แชมเปี้ยน FMSCT 2020
2020 Thailand Supercross MX 65 cc
ชินโจ
ชินโจ Extreme
YouTube ชินโจ
Extreme Thailand
Thailand
Extreme Thailand
โอ้นี่
มาแล้ว
เบอร์
86 86
เสื้อ
อันนี้เบอร์รถเบอร์รถเบอร์รถนี่ขาดไม่ได้คือเบอร์รถเนี่ยโอ้โห
86 ชินโจ
งวดนี้ต้องมาอีกแน่
อันนี้โอ้โหอันนี้โลโก้โลโก้ อันนี้ตรงนี้ใครออกแบบ
หนูเอง
นั่น
<laughs>
ตรงนี้ใครออกแบบ
หนูเอง
คน
หนูเป็น
ชอบนะ
คนบอกช่างทุกอย่างทำไมหรอ
ที่ขาด
เอ้ยอย่าโม้อย่าโม้
ที่ขาดที่ขาดไม่ได้ก็คือ ธงชาติไทยนะเอาเดี๋ยวดูเนี่ยแมนยู
อ่ะมอบให้พี่เลี้ยงก่อนพี่เลี้ยงขอบสนามเนี่ยคอยดูแลชินโจเนี่ย
น่าจะมีชื่อด้วยอ่ะ ก็
อเล็กต้องใส่ L หรือ M เนี่ย
มีใครครับ
น้อง XL
ทำมากี่ตัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ซื้อของเล็ก
ถ้า FC ท่านไหนไม่ได้
ต้องขอลายเซ็นไปด้วยอ่ะ ไหนเว้ย L
ชินโจก็ขอโทษนะครับเพราะสั่ง
อันนี้ XL
นี่
มา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวแหม
ล็อตเดียวครับสั่งมาไม่ได้ขายครับ
มอบแล้วก็ ลอง
ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านที่
แล้วแกะให้ด้วย
แกะแล้วก็
เป็น FC สนิทนะครับ
ให้สวมใส่เลย
น้อง XL อันนั้น
แมนยูคนหนึ่งละครับ
เดี๋ยวมอบให้ตอนนี้ก็ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวมอบ
เล็กจะให้ชินโจเซ็น
ถ่าย
มันต้องขอลายเซ็นด้วย
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ XL นะอเล็ก
ลายเซ็นที่ปากกาอยู่ที่แม่ปากกานั้นเซ็น
ตัวนี้เบอร์ L ของอเล็ก
นั่นแหละ
เฮ้ย
เขาบอกมีปากกาพ่ออยู่
อันนั้น XL ของหนู
ให้พูดอีกทีให้หนูเซ็น
มาปะเนี่ย
หนูไม่มีลายเซ็นอ่ะ
นั่นน่ะ
นอนเนนแล้วก็หยักหยักไง
เอาเซ็นชื่อเลย เซ็นอะไรก็ได้
ลายเซ็นเลยนี่
ไม่เอาหนูที่หนูคิดเองนะ
คิดเองเลยเอา
เขียนตัว
เนี่ยแม่หนูคิดว่าอย่างเงี้ย
เขียนตัวเล็ก
อันนี้คือตัวจอจานนะ
เอาภาษาไทยเลย
นี่จอจานเหมือน
ๆโอ้โหนอนเนนสิ นี่มันจาตูมแล้ว
แล้วนอนเนี่ย
ไหน
นี่
อะไรก็ได้ให้สวยๆหน่อย
นี่
ให้เป็น
เดี๋ยวแม่
เอกลักษณ์ตัวเองเอาฝึกเขียนฝึกเขียนเอา
เฮ้ยเหมือนเลขเก้า
ฝึกทำดิฝึกทำดิ
เฮ้ยเหมือนเลขเก้า
นี่ขอแค่ตรงนี้ที่เดียวอ่ะ
เอาแล้วแต่
ปก
ตรงนี้
น้องด้วยน้องด้วย
ไปสิ นอนเนนแล้วก็อันนี้
ค่อยๆทำค่อยๆทำไม่เป็นไรเราเขียนเองก็ได้จินตนาการเอง
เขียนนภัสนะลูก
แล้วถ้ามันซักอ่ะมันจะหลุดไหมอ่ะ
ไม่หลุดหรอกมือนี้
เฮ้ย
สวย สวยสวยสวย
โอเคครับ
เซ็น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 
อันนี้ใครแมนยูเหรอ
อันนี้ของ
แมนยู
แมนยู
แมนยูแมนยูถอดเสื้ออะไรถอดเสื้ออะไร
เขียนนภัสก็ได้ลูก
อันนี้ของแมนยูครับ
นภัส หรือชินโจก็ได้เนี่ย
นั่นแหละแจ๋วสวยงาม โอเคอ่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ลายเซ็นชินโจแล้วนะครับ
เดี๋ยวเซ็นให้เหมือนกันหน่อย
เสื้อตัวแรกเพิ่งส่งมาสดๆแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูว่ามันจะเป็นเช่นไร
นี่ด้วย
ไหนมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับฝั่งซ้ายยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ย ฝั่งซ้ายอ่านหน่อย
Champion MX 65 cc Thailand Supercross
ครับ
ตัวนี้ผมเหมือนฟิตเลยนะ
ครับ
ตัว L
ก็ลองดูเอา
อันนี้ไซส์เอเชีย
ลองเล็กใส่ลองใส่ดู
เบอร์ หันครับหันหน้าไปฝั่งนู้น
ลองใส่
สวยครับสวย
แล้วก็ถอดใส่ครับ
ถอดใส่เลยแหม่ วันแรกเนี่ย
มันอยู่ถอดเสื้อก่อนมันอยู่ที่เป็น
พี่เลี้ยงสองคนแรกที่ได้รับ
แต่เร็ว
เสื้อ thank you thank you สำหรับพี่เลี้ยง
อยู่อ่ะ แตงยูอ่ะ
thank you thank you thank you เสื้อขอบคุณ
มันอยู่หันมาโชว์กล้ามหน่อย หันมาดูกล้ามหน่อย
ที่มีส่วนร่วมที่
มันอยู่ ไหนดูดิ
ผลักดันให้ชินโจได้แชมป์
หันมาดูกล้ามหน่อยมันอยู่
ดูกระด้ามหน่อย
มันอยู่ ลุงดูกล้ามหน่อย มันอยู่ดิ
เอ้ยเดี๋ยวน้องโดนเบรก
ต่อยนะ
มาลุงถ่ายอยู่ลุงถ่ายเอาถ่ายเอาใส่ดีๆดีใส่ดี
กำลังออกอากาศอยู่
เฮ้ย
ครับ
ตัวเล็กไปป่ะ
ไหนพอดีครับ
พอดีไหม
พอดีโอ้โห
พอดี มันใส่แล้วมันเห็นกล้าม
ฟุตฟิตมาก
ฟิตมากใช่
เห็นไหมบอกแล้วบอกว่าเอา
เฮ้ยมันอยู่ กับกันเอ้ยเอาเปลี่ยนอเล็ก
หุย
อเล็กอเล็กอเล็กเอาอเล็กแต่มันอยู่ใหญ่ไปใหญ่ไป
ทำไม
คนเล็กไปเปล่า
อ้าว
เท่ากันกับน้องอ่ะเท่ากันปะ
ของแมนยู XL ของอเล็ก
ดูไหลดูไหล
L
ของผม L
อันนี้ XL
XL ต้องเป็นยูต้องใช้ตัวนี้มันยูใหญ่ไป
หนูเอสได้
เอาตัวนี้เอาเปลี่ยน
เลยลอง XL ดิ
อเล็กเปลี่ยนน้องมันยูใหญ่ไป
ลองเปลี่ยนดิ
ใหญ่ไป
ผมว่าแมนยูก็ตัวโตเท่าผมเลย
ไม่จะเอาตัวเล็กกว่านี้หน่อยมันยูใหญ่ไป โจฝึกลายเซ็นสวยๆหน่อยที่ลูก ฝึกลายเซ็น
เขียนชินโจสิลูกเขียนว่าชินโจไปเลย
ก็ ใครได้บ้างเนี่ยนะครับ ทางให้ PS กับ ให้ PS เป็นคน PS เป็นคนอะไรนะ PS เป็นคนจัดรายชื่อครับกับน้องเล็กน้องเมนยูครับ ก็ชินโจยจะไม่ได้จัดนะครับ
เฮ้ยพอดี บอกแล้วว่าใส่ได้
เออเฮ้ยโอเคนะตัวเนี้ย
ไหน ตัวนี้โอเคกว่าครับดูดีกว่า
โอ้โห
หนูก็โอเค
โอเคกว่าครับถูกต้องแล้วครับเห็นไหมจริงๆโอเคสวยเลยวันนี้ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแปรงฟันเรียบร้อยนะครับเมนยู
เอาไว้ ใส่ไปฉลองแอเรีย
ชินยู ไม่ต้องปิดกระดุมลูกมันร้อน
โห ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
มาเรามายืนเทียบกันเล็กใหญ่กลาง
นี่
เหมือนแบบพี่โจ
นี่อันนี้หล่อกว่าของหนูตัวใหญ่
โอเค สวยสวยสวย
มาถ่ายรูปโชว์
สวย
โอเค แต่ก็สวยอยู่นะ
โอเคนะ
สวยอยู่ วันนี้ก็ขอขอบคุณ
โอ้โห
FC ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ชินโจจน
สวยสวย พอเรียงคู่แล้วสวย
มีวันนี้ขอบคุณนะครับส่วน เราจะให้ใครบ้างนะครับเรามีคณะกรรมการโดย PS พีเอสกับน้องเล็กเนี่ยน้องเมนยูอยู่ในใจแล้วครับเราทำมาจำนวนจำกัดเนื่องจากงบประมาณเราน้อยเราทำมาจำนวนไม่กี่ตัวครับ
ไม่กี่ตัวนะ
ก็งบประมาณถามว่าทำมาไม่กี่ตัวแต่งบประมาณก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับที่เราทำมามอบให้ด้วยใจกับ ทุกคนที่เป็นกำลังใจที่เป็นกองเชียร์ถ้าเกิดว่าไม่ได้ ชินโจ Extreme Thailand ก็ ชินโจทางช่องชินโจก็ขอโทษ ท่านผู้ชมที่ไม่ได้นะครับเนื่องจาก
ใครอยากได้ก็ไอ้นี้อีกที
ก็เดี๋ยวเรามี
ครับ ถ้าเกิดว่ามีสมาชิกที่อยากได้ก็
สำหรับ FC
มีเกม
ไม่มีเกมครับเพราะว่า
เกมอ่ะ
เราทำมาไม่เยอะ
จำกัด
เราทำมาจำกัดยอดงบเราคือเราไม่ได้ขอสปอนเซอร์สนับสนุนเราออกทุนตัวที่ขอบคุณ FC
เป็นทุนส่วนตัว
ทุนส่วนตัวทำ
ครับ
สำหรับ
ที่เป็นกำลังใจให้ทุกสนาม
ผู้มีส่วนร่วมในการผลักดันให้ชินโจได้แชมป์
ครับ ครับ
ดูแลแล้วก็
ครับ
แชมป์ครับที่หนึ่งประเทศไทยครับที่หนึ่งประเทศไทยครับ
อะไรสนับสนุน
ก็ครั้งแรกในชีวิตและคง ไม่ได้บ่อยนะครับก็ไม่ได้ก็
นี่ครับลายเซ็นชินโจของแท้ไม่ของเทียมนะเนี่ย
ครับ
ต้องเขียนว่าชินโจ
ชินโจเนี่ย
ครับ
เขียน
ก็
ช้างชินโจ
ชินโจมีอะไรพูดกับ FC บ้างลูก
โจมีอะไร
ก็ขอขอบคุณทุกคน
ก็
ที่ให้กำลังใจมาตั้งแต่สนามแรกจนถึงสนามสุดท้ายครับ ก็ ปีที่แล้วเป็นปีที่หวังที่ได้แชมป์ประเทศไทยมาก ก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้แชมป์ครับ
ทำยังไงขยัน
การฝึกซ้อม
ขยันปีที่แล้วเป็นซ้อมมวยทุกวันเลยครับ เรียนเสร็จก็ไปซ้อมซ้อมซ้อม ก็เตรียมตัวอย่างดีครับ เพื่อที่จะได้แชมป์ปีที่แล้วเลย ลาเรียนทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้เลยครับ
ลาเรียน
ลาเรียน
ทุก
ลา
นี่ลาเรียนเพื่อไปงานแข่งโดยเฉพาะ
อาทิตย์ไหนที่มีวันแข่งนะครับ
สุดยอดทุ่มเทมาก
วันศุกร์ผมจะลาทุกวันครับ <laughs> ไม่งั้นไปซ้อมไม่ทันครับ
สุดยอดมากเลย สุดยอดมากเลยครับน้องชินโจกว่าจะประสบความสำเร็จนั้นนะครับเรามาเจอเบื้องหลังการฝึกซ้อม ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็การมีระเบียบนะครับ เนี่ยก็คือมาดูตัวอย่างของน้องชินโจที่ใช้เวลา กับกีฬาที่ใจรักนะครับก็เป็นหนึ่งในเยาวชนของประเทศไทยนะครับที่ใครรู้จักชินโจก็คงรู้จักดีอยู่แล้วนะครับในรายการซุปเปอร์เทน นะครับ สู้ต่อไปไอ้ชายไปพวกเราเฮ้ย
แมนยูพูดอะไรครับ
ไม่มีอะไร
เขาพูดเลยครับแมนยู
ไม่มี
สำหรับ
ก็ดีใจไหมครับก็เสื้อตัวนี้พี่ชินโจมอบให้ดีใจไหม
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยง
ใช่ครับดีใจ
ครับ ครับ มีอะไรฝากถึง FC แมนยูฝากช่องฝากอะไรไหมครับ
ขอบคุณยัง ดีใจมากเลยไหม
ไม่มี
ถ้าดีใจไม่มากก็ถอดเลยครับ <laughs> ขอคืนครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คุณแม่ชินโจครับ วันนี้มีตรงนี้ได้มีส่วนผลักดันก็คือคุณแม่นะครับ ก็ขอขอบคุณหนูมีอะไรขอบคุณแม่ไหมครับ
ก็แม่ก็เป็นคน ที่ทำให้ผมมีเสื้อมีชุด มีรถได้ทุกวันนี้ครับ ก็ช่วยเป็นสปอนเซอร์เป็นสปอนเซอร์ใหญ่เลยก็ว่าได้ครับ
สปอนเซอร์รายใหญ่
<laughs> ให้ตังค์ไปทุกสนามครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ขอบคุณ FC ที่ สนับสนุนเรานะครับมีใครบ้างครับตั้งแต่ใครบ้างชินโจจำใครได้บ้างครับ
พี่ยอดเชียงกง
พี่ออสเชียงกอง
พี่เสีย
ออสพี่โซไกเชียงกง
พี่เสีย
จำหน่ายรถเครื่องเบนซินทุกอย่างเชียงกงบางพีแล้วก็
พี่เสีย
ตรงมอเตอร์พอจะไล่ตามนะตรงพี่เสีย
พี่อำนาจ
พี่นัท แล้วก็ตรงมอเตอร์สารยาจำหน่ายรถมือสองและจำรถมือใหม่แล้วก็พี่อำนาจสว่างศรี
ครับ
อำนาจสว่างศรีวางท่อพี่หนูนาแล้วก็พี่นิวนะครับที่ช่วยเหลือแล้วเป็นสนับสนุนทุกอย่างนะครับแล้วใครอีกครับ เอาพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงทั้งหมด
อ๋อก็พี่เลี้ยงก็มีพี่ไก่พี่สมชายพี่
พี่เลี้ยงมีใครบ้าง
พี่
แอด
ทีละคนนะครับพี่ไก่พี่ไก่สายลวดซอย10นะครับคนช่วยดูแลเติมน้ำมันรถเช็คยางลมรถรวมทั้งพี่ไก่แล้วก็พี่สมชายสายลวดแล้วก็พี่
พี่ตั๊ด สมชาย เข้มพี่เข้ม
เข้มช่างเข้มโรงกลึงกลางนา
เป็นคนสอนเลย
ครับเป็นคนสอนตั้งแต่ต้นๆเลยครับฝึกขับขี่ รวมทั้ง FC ทั้งสนามพี่มุ่มพี่ออสพี่เปียก
พี่ตั๊ด
ปากน้ำ พี่ตัด แล้วก็พี่มุ่มอาจารย์มุ่มนะครับที่สนามแล้วก็สนามคลองสมาชิกคลองส่งน้ำทุกท่านนะครับ
พี่แดง
รวมทั้ง
บางเมืองด้วย
บางเมืองครับทุกท่าน
พี่ทองแดง
แล้วก็พี่ทองแดง
พี่เสน่ห์ เจ้าของสนามบางเมืองที่ให้สนามเราครับพี่ทองแดงครับพี่ทองแดงแล้วก็คุณปูคุณนก พ่อคุณพ่อคุณแม่ของ
อังเปาฮิปโป
อังเปาฮิปโปที่คอยดูแลเรื่องที่พักเรื่องเต็นท์ทุกอย่างแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณ รายการ
FMSTT ที่ให้เด็กอย่างผมไปเป็น
ครับ
เด็กสมาพันธ์
ครับ
ครับ
มีอะไรไหมครับคุณแม่มีอะไรพูดถึงขาดเหลือบกพร่องก็
ก็ เสื้อที่ทำขึ้นมาเนี้ยสำหรับขอบคุณที่ ทุกคน ช่วยในการผลักดันแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลชินโจซึ่ง อย่างปีที่แล้วเนี่ยที่แข่งก็ไม่ได้ไปทุกสนามแทบจะไม่ได้ไปเลยเพราะดูแลทางร้านก็เลย ไว้วานคนอื่นก็เลย ตัวนี้เสื้อตัวนี้ก็เลยทำขึ้นเพื่อที่ขอบคุณที่ช่วยดูแลแทนเราด้วยแล้วก็ จนได้แชมป์ของปีที่แล้วมาเนาะ ก็ เป็นถือว่าเป็น ช่วยขอบคุณ อีกทางหนึ่ง ให้กับทุกคน ก็มันก็ไม่ได้ทำอะไรมาเยอะแยะนะคะเพราะว่ามันเป็นเราก็ไม่มี ใช้ เงินส่วนตัวนะไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าอันนี้เป็น เราก็ไม่ได้ขออะไรเพราะว่าเป็นเสื้อ ขอบคุณสำหรับพวกพี่เลี้ยงที่ดูแลชินโจ จนได้แชมป์ ก็คือถ้ากรณีใครอยากได้อะไรเงี้ยถ้ามัน <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่า จะทำขึ้นมาอีกรอบหรือเปล่านะคะก็ดูความต้องการของ FC ทุกคนก่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ
มีก็ปีนี้ ต้องชินโจ ก็ต้องเอาเรื่องเรียนไว้ก่อนชินโจจะเข้าม.1 ปีนี้ครับอาจจะพัก การแข่งขันหรือซ้อมสักพักนึงครับแต่ว่าถ้าเข้ารูปเข้ารอยเข้าม.1 ได้แล้ว เราก็จะทำการไปฝึกซ้อมต่อโดย เราจะเลิกขับ 65 cc แล้วครับเราจะขับ 85 cc ล้อเล็กกับล้อใหญ่นะครับแล้วทางเรียบถ้าว่างสนามไม่ตรงกันเราชินโจก็จะไปออกกำลังกายครับเพื่อให้เกิดทักษะและก็ความชำนาญก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่อง ชินโจ Extreme Thailand ครับซึ่งช่องเก่าชินโจ โมโตคอร์สนี่บินไปเรียบร้อยแล้วครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเงื่อนไขเราอาจจะมีคน มาโพสต์ว่าเราเด็กออกกำลังกายจริงๆแล้ว ชินโจเราไม่ได้บังคับให้ชินโจเล่นแต่เป็นกีฬาที่ชินโจชอบใช่ไหมครับชินโจ เต็มใจเล่นแต่ว่าบางครั้ง
ชอบมาตั้งแต่เด็ก
มองมาว่ามันเป็นเกมอันตรายสำหรับเด็กอาจจะโดนส่งรายงานไปโดน
แบน
ชินโจเลยโดนแบนช่องไปเรียบร้อยแล้วครับก็เสียดายครับเกือบ 200,000 คนครับเสียดาย FC ทุกท่านไม่เป็นไรครับก็ปีนี้ชินโจก็จะถึง13แล้วครับ ก็เข้าไม่เข้าข่ายเด็กแล้วครับเข้าข่ายเป็นชินโจเข้าข่ายเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆแล้ว
เป็นวัยรุ่น
มองว่าเป็นกีฬาครับ ไม่ได้มองว่าเด็กเล่นนะครับมองว่าเป็นกีฬาซึ่งกีฬาพวกนี้สมาพันธ์สมาคมหรือต่างชาติเขาก็เล่นกันฉะนั้นจึงไม่น่าจะเข้าข่าย เด็กมาทำการเสี่ยงภัยผมว่าน่าจะ ยกเว้นได้นะครับนะอันนี้น่าจะถูกเพราะว่าต่างชาติใครที่เล่นเขาก็เล่นเขาก็ยังไม่โดนแบนเลยแต่เขาโดนบล็อกแสดงความคิดเห็นคือช่องไหนนะ
ดีเกม 38
ดีเกนเขาก็โดนบล็อกความคิดเห็นนะครับซึ่งชินโจโดนบล็อกแสดงความคิดเห็นก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครไม่ได้เสื้อหรือใครที่ขาดตกบกพร่องที่ไม่ได้ เอ่ยนามทีนี้ก็ทางชินโจโมโตคอร์สก็ขอโทษไปด้วยนะครับ พบกันแน่นอนปีนี้หลังสอบเสร็จนะครับ สนามไหนถ้าว่างก็จะไปทางเรียบเราก็จะไปครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ